หลวงตา หลวงตานี่เลยนะครับ หลวงตาถึงกับนี่เลยนะครับ ดูหลวงตาร้องไห้เลยอ่ะ ดูครับ หลวงตาร้อง
เนี่ยบินมาโปรดพระนะ
โปรดพระ
ไม่ใช่พระโปรดคุณบินบินมาโปรดพระ
หลวงตาร้องไห้เลยนะครับ
เอาให้พอเลยแล้วกันพูดอะไรไม่ออกแล้ว
นะครับ
พูดอะไรไม่ออกแล้วพูดได้อย่างเดียวบินมาโปรดพระ
บินโอ้โหหลวงตาร้องไห้เลยนะ
เอารับพอ รับพออย่างนี้
เป็นน้ำตาแห่งความ
ของอีก10 ชุดยังไม่ขึ้นมานะ
อะไรนะ โอเค ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาแล้วก็ส่งหัวใจมานี่ด้วยนะครับ
ยะถาวาริวาหาปุรา ปุเรติสากลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรตุสังขมา
ผมถึงกับน้ำตาไหลเลยนะครับ
จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตุรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
สาธุ
ขอให้เจริญเจริญนะโอ้ยมาพูดพระได้ถูกเวลาเลย โอ้โห
คุณเจ้าอยากพูดอะไรบอกญาติโยมรวมถึงพี่บินไหมครับ
จำไว้นะบิน เราดีเราช่วยคนอื่นก็ได้นะคนอื่นเขาดีก็ช่วยเราไม่ได้หรอกจำไว้แค่นี้นะ
อืม